สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เค วัฒนาส่งดอกไม้พร้อมข้อความสุดซึ้งถึงจั๊กจั่นแม้จะเจอเรื่องร้ายหลายคนเจอคนไม่หวังดีกุข่าวให้ผิดใจกันแต่สุดท้ายแล้วนางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริและแฟนหนุ่มอย่างเค วัฒนาก็จับมือกันและฝ่าฟันมาได้จนถึงเวลาเปิดโปงคนทำแล้วซึ่งคนกุข่าวนั้นก็โดนฟ้องร้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งล่าสุดหลังจากที่จั๊กจั่นไปออกรายการคุยแซ่บโชว์หนุ่มเคก็ได้ส่งดอกไม้มาเป็นกำลังใจพร้อมเขียนการ์ดแนบมาด้วยว่าขอบคุณที่จับมือกันขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกันขอบคุณที่ไว้ใจกันขอบคุณที่เชื่อใจกันขอบคุณที่รักกันเคงานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆเขามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าหวานมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเพื่อนพี่น่ารักเนาะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดูรายการคุยแซ่บแล้วเข้าใจอารมณ์ตอนร้องไห้เลยค่ะกับคนที่เราไว้ใจพอโดนทำร้ายมันเจ็บแบบจุกๆเลยค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะหลุดพ้นแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ